สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม
Minecraft ครับผม
ใช่ครับ เกม Minecraft ขาสั่น The Series นะครับ
วันนี้มาเปิดตัวแบบ AiiRKi Channel นะครับผม
โคตรเสิร์ฟ
ก็จะแบบว่าแนวใสๆน่ารักตามสไตล์เสียงของคนนะครับ
ใช่ครับปกติผมก็เป็นคนเรียบร้อยแบบนี้แหละ แต่พอรู้จักพี่กันเท่านั้นแหละ
อืมก็จะบอกว่าผมทำให้ไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ จะพูดอย่างนั้นก็ว่าได้
วันนี้ผมก็จะมาติดนิสัยคุณบ้างก็ได้นะครับ
แล้วตีผมทำไมนิสัยผมไม่ใช่อย่างนี้
เป็นความแบบเรียบร้อย
นี่
มาเดี๋ยวเรา <laughs> โคตรเก่ง
เราจะทำฟาร์มแกะนะฮะ อ่า ฟาร์มแกะสิบหกสีเลย ไหนๆก็ใช้ห้อง enchant ไหนๆเราก็สร้างมาแล้วนะ ขอใช้หน่อยละกัน
ใช่ไหนๆก็ใช้ห้องเอนชานแล้วใช่ไหมไหนๆก็ใช้แล้วก็ใช้เลยใช่ไหม
ใช่ มา ใช่ ใช้เลย
ที่จริงพูดผิดอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละ ใช่ พูดผิดไม่ต้องย้ำก็ได้นะ มันผ่านไปแล้ว <laughs> ทำดาบแล้วกัน โอ้โห ออก อะไร
นี่ทำขวานไปดิเออ Unbreaking Efficiency Fortune สามเป็นไงล่ะโอ้
จริงหรือเปล่า ผมก็ทำได้
เอ้าแล้วกูอื้อหือขวานจะแตกอยู่แล้วซ่อมให้ที
<laughs> ซ่อมไม่ได้เสียใจด้วยนะ
เฮ้ยมันต้องซ่อมได้ดิเพื่อน
นี่ผม Efficiency สี่ Unbreaking สาม โธ่ แต่ไม่มี Fortune
ฮะเสียใจด้วยนะ
เอาไปทำอะไรเล่า
เอามาตัดไม้ไงได้ทีละแปดสิบเก้าอัน
โอ้โคตรโหด แปดสิบเก้าอันนะ Enchant อะไร
นี่ไงโอ้โห fortune แบบเต็มไปหมดอ่ะ
จริงปะเนี่ย
คือแบบ โอ้ my god อ่ะ เนี่ย fortune สามอ่ะเออ efficiency
นี่ไงเดี๋ยวไปขุดแร่ขุดเพชร
สี่อ่ะ unbreaking สามอ่ะแต่ผมต้องการซ่อมอ่ะได้ไหม
ต้องหา pickaxe ซ้ำเข้าแท่ง
อ๋อเขาแทงเนี่ยแล้วก็ตีรวมกันปั๊บปั๊บ
เออ ใช่พับแท่นเอ็นวิว
เป่งเป่งฟิงฟิงเนี่ย
เป้งเป้งปะ เราไปด้านบนกันดีกว่าเนี่ยอุ้ย
ดูดิ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อนกลัว
ตายไรเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะ ของเขาโคตรเยอะเลย
ไม่เอา
นะทิ้งผมให้อยู่กับ monster สองสามตัว
กลัว ไหนผมไม่เคยทิ้งใครครับมา
ผมเจอมนุษย์หมาป่า
อยู่ไหนอะ ที่เดิมเหรอ
ใช่ที่เดิม แต่ว่ามัน มันเป็นคนไง
เฮ้ย
ไม่เป็นไร ชิว
มนุษย์หมาป่าไอ้บ้า
ๆ นี่ไงมนุษย์หมาป่านี่ไง
ตายซะเถอะ อ้าวไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
no ทำเลตรงไหนดี
ทำเลตรงบอกไปเขาแล้วบอกเขาแล้วใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรวันนี้
บอกไปแล้วจะทำฟาร์มแกะ
ใช่ไหม สุดยอดเป็นฟาร์มแกะแบบว่า
ใช่
หลากหลายสี
ใช่ ฟาร์มแกะหลากสีขอดื่มน้ำแป๊บ ฝนตกอย่างนี้ต้องแบบ ต้องเตรียมตุนน้ำแล้วแหละ แล้วช่องเก็บของนี่มันอะไรนะฮะ โคตรรก
ใช่ผมตัดมาเยอะมาก
เนี่ย เขาแอบชมเล่นคนเดียว
ใช้เวลาตัดไป สามล้านแปดสิบห้าชั่วโมงหลังจากที่แอร์กิหายไปทิ้งผมให้ตัดไม้อยู่เพียงลำพัง
<laughs> เอ อ คือผมติดสอบไงก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
เฮ้ย สอบมันไม่สำคัญหรอกเพื่อนมันสำคัญที่ต้องมีคลิปให้เด็กดูเว้ย
<laughs> อ่า
ไป drop ออกไปเลย
ตามนั้นเลย ออกไปเลย
ติวอะไรเงี้ยเรียนมาสามปีปวดหัวชิบหายติว
โคตรแย่ คือเรียนเรียนทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ยพี่กัน
อะไร
น้องบั๊กหายไปไหน
เสียใจด้วยนะ อย่าเปิดประตูทิ้งไว้เดี๋ยววิ่งไป
เฮ้ย นี่ไงเอาไปเลย
อ้าว น้องมูฮี่ของผม ดูดิแล้วเขาเอามาเอาลูกผมมาทิ้งโคตรแย่
<laughs> แล้วแล้วบั๊กผมหายไปไหนอะ
ดูเขาอยากให้ผู้เหี้ยอย่างผมหายไป
<laughs>
ดูเจ็บเลย
พี่กันทำเองทำไมบั๊กมันชื่ออัปมงคลหายอีกแล้ว
เออชื่อบักไงก็ต้องบักตามตัว
ติดบั๊กหายไปแล้ว แหม
ใช่
โซนนี้ก็ได้อยู่นะ
โคตรตรงข้ามกับแบบแพนด้าที่เป็นแบบพื้นที่ที่เราแบบกว้านซื้อมา
โอ้
แบบ
ย
ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ว่างเปล่า
เราต้อง เราต้องเคลียร์ดินเนินๆตรงนี้ว่ะ
ใช่
ใช่ไหม
เราต้องทำการเคลียร์เอาอีกแล้วฮะ
แล้วก็จะเจอสลามอีกแล้ว
เออ
ของกูหายอีกแล้วเนี่ย
กูจะต้องทำกล่องมาไว้อีกถูกต้อง
ทำกล่องเลยฝนตกแบบนี้ต้องตุนน้ำมาเยอะๆแล้ว
ไป ใช่ ตุนเผื่อผมด้วยครับเย
เย้้นี่ผมตุนน้ำรัวๆแบบหนักแน่น
เย่ไม่นะ
เมียตุนให้แล้วเต็มเลยเนี่ย
โอ้ดีมาก เป็นน้องที่ดี
แน่นอนเราควรจะเอนชานพัวนะจริงๆ พี่กันมีเลเวลใช่ไหม
มีครับ
ต้องฝากเอนชานหน่อยแล้วแหละ
เอามาเลย
ผมไม่มีไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อยากได้อะไรบอกพี่
ทำให้หน่อย
ผมทำใหม่ไว้ดีกว่าอิจฉาคนได้ใหม่อยากได้ด้วย
นี่
เป็นเด็กน้อยตาดำ
โยนให้แล้วเออเห็นอะไรก็อยากทำทำตาม
ๆเออขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวผมทำกล่องดีกว่า
แล้วผมทำให้แล้วกล่องอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านนะครับ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมวางให้เลย
<laughs> ไม่เอากล่องผมไป
ไม่ผมทำมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมโยนให้
ไม่เป็นไรผมทำเรียบร้อย
ไม่ <laughs> มีจริงๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เอาไป
นี่วางแล้ว
เอาไป
<laughs>
ช่องเก็บของผมเรื่องว่าง
แล้วผมพกอะไรเยอะๆวะเนี่ย
<laughs> ของโคตรเยอะอะ
อืมเริ่มเป็นแบบยุคของเฟอร์แต่ก็ยังแบบหายได้อยู่
เออ ยุคของเฟอร์ยุคของอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ก็ต้องระวัง ใช่มีแต่ของที่ไม่จำเป็น
โอ้โหแบบทุบทีเดียวแตกอะบอกเลยไอ้รั้วเนี่ย ขวานผมแบบบักเดียวแตก
<laughs> พลังรุนแรงฮะนี่มันยุคของเอนชานไหนเอาพั่วมา
เอาชอบแบบ silk touch หรือไม่ silk touch ครับ
ชอบสีดำฮะอันไหนสีดำ
ชอบแบบดำดำด้านหรือดำ
ดำเมี่ยมฮะดำเมี่ยม
<laughs> ดำชอบแบบแหลมหรือว่าแบบ
<laughs> มีแบบแหลมๆไหมแบบเอามาแทง
<laughs> ขวานผม
<laughs> โอ้โหดูเขาแบบบัฟเยอะมากตีแบบ
เฮ้ยตีผมนี่เจ็บเองนะครับบอกเลย
ติดอะไรก็ไม่รู้ เออโหพี่การดูพลังแห่งการขุด นี่มันอะไรกัน
ใช่ไหมดุดันป่ะสลามเกิดประมาณสามล้านตัวครับตีที
คือ คือขุดเร็วมาก จะเร็วกว่านี้ถ้าไม่มีสลาม
ใช่
ดูดิ
เราต้องจัดการสลาม
อืมเน้นเน้น
เฮ้ยผมลืมเลยผมเก็บของก่อนแป๊บ
<laughs> ระวังนะฮะระวังเฮ้ยเราไม่ตายง่ายๆหรอกพี่กัน
เกือบพัง จริงอะ
จริง อือหือ
เราจะไม่ตายง่ายๆถ้าไม่เจอฟ้าผ่า
บอกเลยสลามร้อยตัวก็ไม่กลัวถ้าสลามฟ้าผ่าตัวเดียว
นี่ไง
อืมเจอแล้วเหรอ
อะไรระเบิดตุ้มตามไม่รู้ผมได้ยินอะไรระเบิดผมก็วิ่งออกมาละ
อือหือผมดาบ level up ทันที เสียงเดี่ยวสลามมันเยอะมากอุ้ยเจ็บเจ็บ
ใช่ ดีนะสลามใหญ่ตีเราเริ่มไม่แรงแล้ว
ใช่เราใส่ชุดเกราะหนาแน่น
เพราะว่าเกาะเราค่อนข้างหนาก็ก็ยังแรงอยู่แต่ก็แบบไม่แรงเท่าแต่ก่อน
<laughs> ใช
เพราะแต่ก่อ่นนี่แทบหมดหลอดนะครับ
แต่ก่อนตัวตัวเปล่าๆโปโปพลังการขุดนี่มันอะไรกันอุ้ยมาแล้วไง มันมาไงตัวบึ้ม
ถึงกับแบบ โชว์หนอนน้อยขยุกขยุย
หนอนน้อยขยุกขยุย
ใช่ตัวเปล่ามาก
หนอนน้อยขยุกขยุยใส่ไปใส่มา
<laughs> อ่าคุณต่อ
โอ้ยโอ้โอ้โห ถ้าจะลอยขนาดนี้นะ
โชคดีไอ้น้อง
อุ้ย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 โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาว่ะ
มาว่ะดุว่ะอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงอยู่ก็ยังแรงอุ้ยแรงอยู่
ไม่นะเพื่อนระวังนะเพื่อนโอ้ยโดนดึงขึ้นโดนดึงขึ้นฟ้ามาหาเธอ
เอ้ย อาหารหมดว่ะพี่กันเดี๋ยวกลับไปเอาสตรอเบอรี่แป๊บ
ผมอาจจะตายแล้วผมกำลังจะตาย
ขาดคนปกป้องตายแน่
ตา ย
อยากจะบอก <laughs> อะไรอะไร
<laughs> หา เขาต่อเพลงเราด้วยว่ะสุดยอด
เพลงงั้นร้องไม่ได้เสียงสูงเหลือเกิน
แล้วแบบคือเราขึ้นให้แบบท่อนต่ำๆไงแล้วเราลองท่อนสูง
แล้วแบบทิ้งท่อนสูงให้
ฉันตาย
<laughs> เพลงแบบอะไรร้องโคตรสูงไงสลามแบบโอ๊ยโอ้โหย จะให้กูลอยขนาดนี้นะ
ขาดคนปกป้องวะนี่ขาดผมมากกว่าเนี่ย
โอ้ยขาดพี่กันเนี่ยตายเลยเนี่ยนอนกัน
ตายเลย
ดึกแล้ว
แล้วด้วยนะ
นอนกันนอนกัน
ได้ครับชวนผมไปนอนทุกวันมา
ใช่ผมชอบชวนนอนเนี่ยเขานอนข้างฮู้ฮี่
ครับ ใช่ น้องกระต่ายผู้ฮี่ของผม
เออ จับได้ตอนที่พี่กันเป็นหวัด
น้องอะไรครับน้องตาย
<laughs> อะไรวะยัง
เพลง ผ่าน
เอะอะก็มาเพลง
โคตรฮาโอ้โห ลาก่อย
ทำไมอ่ะ
ลอยไงเมื่อกี้
ไม่ตายตายเตยเลยล่ะ
เกือบเลยเกือบ หายไปครึ่งหัวใจ
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรล่ะสลามยิงไฟไงเพื่อน
สลามพ่นไฟโอ้โอ้โดนโอ้โห ถ้ามึงจะทำกับกูขนาดนี้นะ
<laughs> อยากจะบอกว่า
<laughs>
ฉันรัก
โอเคเดี๋ยวผมเริ่มวาง
คือขุด
โครงสร้างก่อนละกัน
ขุดเร็วมากแต่ก็เจอแบบแก๊งสลาม
อือหืออือหือใช
แก๊งสลามเหรอแก๊งสลามเหรอแก๊งลามเหรอฮะ
่ แกงสลัด อือหือ
มามาแบบมาเยอะมาเยอะเหรอ
มาเยอะมาก
ฆ่าให้หมดอ่ะเอื้อ
ลองวางวางวางไปก่อนเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมันก็มาเอง
ได้เลย เดี๋ยวมันก็สวยเองเลยครับ
ใช่เดี๋ยวมันก็มาเอง คอกแกะจะเป็นแบบ กว้างแค่สามสามช่องให้มันแบบเบียดเบียดกัน
เป็นแบบ สามช่อง เดินบิดกันชิว
เออแต่ว่าเรายังไม่มีแกะเลยนะทำคอกมาแล้ว
ๆเอ้ยไม่เป็นไรเราค่อยไปหาแกะ
<laughs> เออเดี๋ยวค่อยไปหาเอานะหนึ่งสองสาม สี่ นี่ตรงนี้ต้องขยายเพิ่มเอ้ยสลาม เฮ้ยไม่พอว่ะ
อะไรไม่พอ
พื้นที่ไม่พอ
ใหญ่เหลือเกินเนี่ยเล่นใหญ่กันเหลือเกินพวกเราเนี่ย
เออแน่นอนซีรีส์นี้ชอบเล่นใหญ่
แน่นอนก็แบบเป็นซีรีส์ที่แบบใช้ของธรรมดาแล้วก็ทำออกมาสวยไง
ใช่คือแบบใช้ไม้โง่ๆก็ออกมาสวย
นี่มุมแมปเราโล่งโจ้งบอกเลย
โล่งโจ้ง
โล่งโจ้งโล่งโจ้งไอ้ไอ้ ไอ้
เห็นนะหนึ่งสองเอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามัน แคบ
เดี๋ยวต้องแบบแอบโฆษณาสักนิดหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะมีเกมต่อไปใช่ไหมชื่อว่าเกมอะไรนะคุณแอกิ
ๆใช่เกม Portal Knight
Portal Knight ใช่เลยก็แนวแนว Minecraft นี่แหละครับนะที่จริงมันเป็นเกมที่แบบออกมานานแล้วเนาะแต่ว่า
เออ ใช่ มันเป็นเกมที่ออกมานานแล้วแต่ว่ามันค่อนข้างอัปเดตเยอะมาก
อืมแล้วแบบคนคนก็แบบ
น่าสนใจ
ไม่ค่อยได้โฆษณากันอะเนาะก็ไม่ค่อยจะมีใครรู้จักบางคนนะนะ
ใช
เพราะฉะนั้นเราจะเอากลับมาเล่นให้ดูใหม่นะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามนะก็นี่แหละก็เป็นแก๊งๆเราเนี่ยแหละครับนะเล่นกันสนุกขำๆนะครับ
่ ใช่แล้วแน่นอน ขำๆชิวๆกันไป คือเกมมันอัปเดตแบบน่าสนใจมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูคือก่อนหน้านั้นที่เล่นๆกันอ่ะมันเป็นช่วงแบบ
ใช่
เหมือน Early Access นิดนึงออกมาแล้วไม่เต็มเล่นกันแล้วแบบเบื่อเร็วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ใช่ มันดูแบบไม่เห็นมีอะไรเลยใช
เอ่อ
แต่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ปุ๊บปั๊บ
คือเกมมันคือแบบแค่ส่วนประกอบไงแต่มันมีเราสองคนเนี่ยใครๆเกมก็ชอบ
อ่าเราสองคนแค่เล่นปุ๊บเกมก็หนุกทันที <laughs> เวยขั้นสุด
โคตร โคตรฟัง <laughs> โคตรอวย นะครับก็เดี๋ยวลืมไปดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวจะแคปลงเร็วๆนี้แหละนะ
<laughs> เย่แน่นอนนะฮะรอดูได้เลยจึ๊กจึ๊ก
อาจจะต่อจากอันนี้ไว้เลย
ตึกป๊อตึกตึก
พอปะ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 
นี่อันนี้คือห้องสุดท้ายของฝั่งนี้แล้ว
<coughs> สุดยอดดูดิแค่แบบก่อโครงสร้างมาก็สวยแล้วอะโคตรอวยอะ
ใช่ เออ <laughs> จริงๆมันก็ไม่มีอะไรบ้างมันก็แค่ไม้ไม้กับไม้
จริงๆเออแค่ไม้กับไม้แต่แค่ไม้แล้วมันมีทรงกลมไงแล้วก็แบบเป็นแท่ง
เออ เออไม้แล้วมีทรงกลมแล้วมี shader อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยสวยจังตอนแจก
ๆใช่
mod ไปหลังเราเราเราเล่นเสร็จอะน้องก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนในคลิปเลยหลอกลวง
เออ ไม่ได้หลอกลวงนะแค่แบบถ้าไม่ใส่ shader กับ mod smooth smooth ขึ้นเพราะมันมีความกลมขึ้นเว้ยแบบ
ใช
เนี่ย่ ดูดิ
ไอ oak fence อะรั้วไม้
เฟนบูลด็อก
ใช่ fence wood
หมาผมเอง
หมอนข้าง
มีแต่คนบอกว่ามันคือ ปัก ผมโคตรเซ็ง
มันเหมือนหมาปัก
อ่าผมทำให้
นี่ทำอย่างนี้ก็แน่นอนอย่างนี้แหละ
จ้า
แน่นอนสุดยอดเก่งมาก
ฉันเก่งนะ เองนะ ยอด เรียนรู้เร็วมากเหมือนหมาแล้วเรียนรู้ของมือ
<laughs> เฮ้ยเร็วเร็วกว่าเยอะ
เปรียบเทียบแบบด่าตัวเอง
หมาขอมือยังสอนนานกว่าเยอะเลย
เฮ้ยหมอนข้างแบบเดียวเองฉลาด
จริงเปล่า
จริง
หมอนข้างทำอะไรได้มั้ง
หมอนข้างนั่งได้หมอบได้ขอมือได้ รอได้
แง่สุดยอดจริงคนสอนนี่เก่งมาก
ฉี่ขี้เป็นที่ว่ะ ยอด
<laughs> ผมควรจะทำหลังคาสูงแค่ไหนดีวะ
สูงขึ้นไปอีกครับเดี๋ยวมันเตี้ยไป
จริงๆก็จริงๆก็อยากให้มันเตี้ยๆนะเพราะมันเป็นคอกสัตว์
หรือว่ายังไง หรือว่าพอแล้ว
สัตว์มันตัวเตี้ยอยู่แล้ว
เออเผื่อผมเข้าไปอยู่ได้
อ๋ออยู่ได้เนี่ยแคบๆไงพี่กันอยู่ได้อยู่นะ
เอออยากเป็นสัตว์
เอ๊ยยังไงดีเอาไงดี เนี่ยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดไปเลย เพราะว่าถ้าสูงอีกมันจะตลก
ปิดบล็อกนั้นเลยใช่ไหม
เนี่ยพี่กันพี่กันไล่ไล่ทำอย่างนี้เลย ปิดไปเลยก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้ผมคิดผมจะเอาไม้เชอรี่
ได้ครับ
สีแดง
เราคิดน้องวายเอามาทำอะไรครับ
มาทำเป็นหลังคาไง
หลังคาไงจะอะไรเล่า
เออหลังคาไงจะใครล่ะควรทำด้วยบล็อกอะไรดีวะเนี่ย
ควรทำด้วยบล็อก บล็อกบล็อก
ปักปัก
จีบูจีบู
ควรทำเป็นบันไดไหม ไหนลองสิ ลองออกมาหลายๆแบบ
I want to ปีนขึ้นข้างบนอ่ะ
เฮ้ย ปีนเลยปีนเลย
I want to ปีนขึ้นข้างบน
ถ้าเป็นหลังคาอย่างนี้
วันนี้มีมี
ได้ไหมนะ
มีฝรั่งบอกว่า เมื่อไหร่พี่กันจะทำเอ้ยไม่ใช่พี่กัน
พี่กัน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะทำคลิปหมอนข้างอีก
อ๋อหมอนข้างอะนะ
เออทำไมหมาดังกว่าคน What the fuck
หมาเขาน่ารักไง
เออใช่ปะคนก็น่ารักเหมือนกันทำไมไม่ดูคนบ้าง
เออ ใช่ดูคนบ้างก็ได้ผมควรทำไงดีวะ
ทำไง
นี่ก่อนอื่นต้อง กูจะตีทิ้งทำไมเนี่ย
จะทำเป็นจั่วเหรอ
ไม่แน่ใจกำลังคิดอยู่ ยังไงดีนะ นี่อย่างนี้ไหมแล้วก็
ไม้สีแดงก็สวยดีนะ
ใช่มันทำให้ดูมีความหลังคา อย่างนี้ไหม
ขอบ้าง
นี่เอาไปเลย ต้องคราฟเอง <laughs> มันแต่นะรู้สึกมันสูงไปว่ะ
โอ้โหเสียใจ
รู้สึกมันสูงไป แต่มันก็ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นเอาอะไรออกล่ะ
เอา อันนี้ออกสิ เอาอันนี้ออกไหมอ่ะ
ไหน เนี่ยนะ
จะทำไงให้ดูเป็นจั่วจั่ว
นะให้มันดูจั่วๆกำลังคลิกอยู่ ทำอะไรอ่ะ
จริงทำมั่ว
ไหนลองวางให้รอบทิศเลยแบบ
ขวานหายอะโดนโด
เออขวานผมอ่ะ
มีคนโดขวานผม
อ่ะเอาเอาอันนี้ไป อ้าวโยนไม่ถึงอีก
ผมนี่ต้องถือไม้ตีไม้ สุดยอด
ไม้ตีไม้ เฮ้ยไงพี่กันมาแล้วว่ะ ได้ไอเดียจากพี่กันเลยนะเนี่ย
มาติไม้
เออไอเดียมาจากพี่กันเลยนะเนี่ยสุดยอด
มาติไม้
Maximize
อะไรวะเนี่ยกูทำอะไรลงไป
ไอเดียมาจากพี่กันเลยเนี่ย
ไอเดียเหรอ
เออมาจากพี่กันเลยแบบสุดยอดจริง
โคตรดีอ่ะเป็นพี่ที่ดี
ได้เนี่ยได้เนี่ย เออสุดยอดสุดยอดสวยสวย
แต่เอา อันนี้เอาออกใช่ไหมไม่เอา
ใช่อุ้ยตีผิด
ทำแบบเป็นแบบยังไงอะ
นี่ไงทำรอบ รอบบ้านหลังใหญ่ ต้องมาดูหลังบ้านนะ
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว ที่ไหนวะ
มาเป็นเพลง
เอานี้ออกไป
เขามาเป็นเพลงเลยว่ะใช่ผมเอาอันนี้ออกก่อน
ใช่ไหม เฮ้ยทำไมประกันเก่งเงี้ยชมหน่อยชม
ใช่ไหม plan มาจากพี่กันเลยนะ plan นะ ตอนแรกแบบคิดไม่ออกเอ้ยทำไงดีนี่อันนี้พี่กันแบบ
เออ
วางจั่วเลยอะมีความจั่วเลย
ฮะจั่วไพ่
เออจั่วไพ่นะเอะอะก็อยากอยากพนันตลอด
ไม่เอาแล้วผมไม่พนันแล้วผมยอมแพ้ เดี๋ยวผมเสียตังค์อีกอุ้ยขอโทษ
เออ เสียให้ใครไม่เป็นไรวางไปเออวันนี้มาสักหน่อยไหมสักพนัน
อยากอยากกินอะไรครับ
เฮ้ยแค่นี้ผมก็เลือกไม่ถูกนะมีทั้งบาร์บีคอน
เออแซลมอน
แซลมอน มีอะไรม่อนๆอีกไหม
อะไรอีกอะ ข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่
<laughs> กินทุกอย่างอะผมชอบ
ไง นี่มันคอเดียวกันนี่หว่าแบบ ชอบอะไรคล้ายๆกัน
ใช่
นี่วางอย่างนี้เลย ไล่ไปเรื่อยๆสามสามช่อง กรึบ
ได้เลยครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ยังไม่ได้คราฟมาเลยครับ
นี่ผมมี รับไป ห้าสิบหกอัน
เยอะมากอ่ะ
แน่นอน
อันแน่นอน
ใช่นี่เพิ่งได้ฝั่งเดียวเนี่ยต้องใช้ตั้งสองฝั่ง
ใช่
ฝั่งละหกห้อง
เราแกะ แล้วกว่าจะไปดึงแกะมา
เอ้ยพี่กันมาดูมนุษย์ต้นไม้
วัด เฮ้ยมาดูต้นไม้
เออมนุษย์ต้นไม้อะโอ้โหตัวโคตรใหญ่
ทำอะไรดีฆ่ามัน
เราปล่อยมันฮะถ้าเกิดเราฆ่ามัน มันก็จะตาย
มันก็จะ ใช่ ดูแบบมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ดูเหมือนเราฆ่ามันแล้วมันจะมีแบบข้อแม้อะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้เรามีสองฝั่งอะนะฮะมีทั้งหมดสิบสองข้อ นี่
ใช่ตอนนี้เป็นสองฝั่งแล้วสุดยอดมาก
<laughs> มีความสวยนี่นี่นี่พี่กันเข้ามาในนี้
ทำกันแบบโคตรนานไหนให้ผมเข้าไปทำอะไรครับ
ใช่ เข้าไปเข้าไปยืนในนั้นแหละ
แล้ว
นี่ไงเราได้แกะแล้วหนึ่งตัวนะฮะอ่า
ทดสอบความเป็นแกะ แกะอะไรเล่า แกะอะไรเล่าแกะอะไรเล่าเล่า
<laughs> นี่จะตีให้ได้เลยดูเดี๋ยวผมตีแล้วติดติดสถานะ
อ้าวอ้าวตายตายตาย
อ่ะดูดูเขาทำโอเคเดี๋ยวพี่กันติดประตูเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได
เดี๋ยวผ้มจะทำเขาเรียกว่า เย้าฉางใช่ไหมเอาไว้เก็บพวกแบบอาหารสัตว์อะไรพวกนี้
ว่า เก็บอะไรนะ ยุ้งฉาง
เออยุ้งฉางเอ้ยเออว่ะยุ้งฉางปะ
เย
ยุ้ง้ฉางยุ้งฉาง
อุ้ยรัวเบี้ยว
รัวเบี้ยวเหรอครับ
ใช่รัวเบี้ยว The Series
รัวเบี้ยวเดอะซีรีส์กึ๊บนี่มันขวานพี่กันนี่หนาใช้โคตรคุ้ม
ใช่มีคอนโด
จึ๊บ
โอ้ผมทำผิดเอง
นี่
เอาละครับตอนนี้รั้วของเรา
มาว่ะ
มันก็จะเป็นแบบว่าฟาร์มครึ่งๆนี่เราจะไม่ทำแบบเป็นสี่เหลี่ยม
นี่เอาไอเดียจาก Dead by Daylight เปล่าด่านฟาร์ม
ด่านโควินฟาร์ม
โควินฟาร์ม
ด่านโปรดแอกิ
โคตรชอบบอกเลย
ด่านท็อปอันเฮาส์อะไรเงี้ย
บอกเลยว่าเลื่อยมันมากนี่มันเกมศิลปะนี่หว่าต้องมานั่งแบบออกแบบโดนดินทาสิ
เออแอกินินทาผมในใจบอกพี่การแม่งไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
<laughs> อีอุณหภูมิขึ้นฮะขอกลับบ้านไปแช่ออนเซ็นก่อนพี่การอุณหภูมิขึ้นไหม
อุณหภูมิค่อนข้างร้อนกันเลยทีเดียว
อ่าตอนนี้ รู้สึกว่าหนาวทันทีเฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ
อากาศมันคงร้อนจัดนะฮะช่วงนี้
ใช่อากาศร้อนมากและคนก็ร้อนตาม
ใช่เนี่ยผมต้องแช่นานมากกว่าจะเย็นลงเพราะฉะนั้นนี่มันคือเวลาอู้ของผมนี่เองโอเค
ใช่ไหม โคตรอู้ฮะผมแบบกำลังนั่งออกแบบแบบโง่ๆอยู่
พวกเรามันฝีมือฉกาจอยู่แล้ว
ขั้นโปรเลยทีเดียวเรื่องออกแบบนี่ไม่ซ้ำใครแน่นอน
ใช่ ใช่ครับผมสุดยอดจริงป่ะ
แหม ธรรมดาที่ไหนอ๋อนี่คือแบบถ้าดูบนแผนที่นี่
นี่
นึกว่าทำบูมเมอแรงเนี่ย
จริงอ่ะโคตรดุ
ดูดินี่ทำบูมเมอแรงหรือทำธนู
ทำธนูอยู่ครับ
โอ้โหทำธนูใช่ไหม
หิวเลยหิวแก
หิวตลอด
อยู่ตลอดอยากกินของฟรีบ้างอะไรบ้างไงเขาได้กินบาร์บีคอนไปแล้วไงเขาก็ไม่หิวหรอก
ยังยังไม่ได้กินกินเกินเลยเอามาจากไหน
มาจากนี่แหละ
ยังไม่เลี้ยงผมเลยนะยังไม่มีหลักฐานต้องถ่ายคลิปโชว์ตอนเลี้ยง
ต้องถ่ายคลิปเลี้ยงด้วยนะ
ใช่เอาแบบเลี้ยงจริงจัง
ไอ้กิเปิดหน้าแล้วเหรอ
เอ้ยก็เปิดนิดหน่อยไม่ได้แบบเปิดเยอะ
เออเปิดแบบนิดๆหน่อยๆป๊อปป๊อปแบมแบม
เออเปิดให้แบบรู้ว่า
เปิดให้กระส่าง <laughs> ไม่ใช่
หน้าเป็นยังไง
โทษหา เปิดให้กระต่าย what the fuck is เปิดให้กระต่าย
เป็นยังไงเปิดให้กระสาย
เปิดให้แบบว่าขั้นเนื้อขั้นตัวเฮ้ยนี่หน้าพี่ aiirki เหรอคะ
เออ ให้รู้ไงว่าแบบกำลังดูใครอยู่ไม่งั้นแบบ ติดตามใครอยู่ก็ไม่รู้ไม่รู้เสียงรู้แต่เสียงไม่รู้หน้า
เออ เออ เออแล้วก็หล่อด้วยไงหน้า
เว้ยทำเป็น
แบ่งให้ผมบ้าง
ทำเป็นพูดไปโอ้
ทำเป็นพูดไปเมื่อวานผมไปก่อนนอนเว้ยผมก็แบบอืมลองถ่ายรูปตัวเองสักหน่อยสิ ปรากฏว่าโคตรเฮี้ย
เป็นไง
หน้าเฮี้ยมากก็เลยแบบไม่ถ่ายดีกว่า
ทำไมอ่ะเฮี้ยยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ถ่ายรูปไม่ขึ้น
ไม่เฮี้ยเฮี้ยเฮี้ยยังไง
ไม่รู้ <laughs> ผมถ่ายรูปแล้วผมรู้สึกแบบหน้าตัวเองทำไมเฮี้ยจังวะ
ทำไมวะเราโคตรแบบยึกยัก ยึกยักมากอืม
ยักษ์สุด
ยึกยักขั้นสุด เฮ้ยเอาจะสวยงาม
มันหนาไปปะวะ อะไรวะเนี่ยมันไม่เท่ากันนี่วะ
เอาด้านบนออกอันหนึ่ง
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอีกมุมหนึ่ง เติมมันก่อนนะเติมมันเอาออกอันหนึ่ง
นี่
ใช่แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็เอาออกข้างบนสุดอันเดียวอันเดียวพออันเดียว
เนี่ย
ใช่ทีนี้อีกอันถัดมาเอาออกสองอัน
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เอาออกเอาออกข้างบนด้วยใช่ทีนี้ทีนี้ส่วนส่วนหลังคาของฝั่งที่พี่กันกำลังเพิ่งตีเมื่อกี้เติมให้เต็มเลย
เนี่ย
เอออันนั้นแหละเติมให้เต็ม ปึ๊บ
อ้าวกดผิด
เอาเอาเอา ทีนี้อันข้างๆถัดมาครึ่งสลับ
เนี่ย
ใช่ครึ่งสลับ แล้วก็ไล่ไล่เป็นขั้นบันไดล่ะตามสลับแหละ เออเนี่ยได้แล้วเนี่ย
ไหนไปดูดิมันเพชรยังไงวะขอดูหน่อย
มันอาจจะไม่เพชรเท่าไหร่แต่มัน มันใช่อ่ะ เอ๊ะไอ้นี่ผิดอันหนึ่งต้องเอาไอ้ที่มันเป็นขาไม้มุมอะเปลี่ยนเป็น พุทแผงธรรมดามั้งครับ ปึ๊บจะมืดอีกแล้วอ่ะ มืดอีกแล้วอ่ะ
ไหนดูเซ ฮัลโหล is me
ฮัลโหล แก้นี้แป๊บ
ลงไม่ได้
ลงได้สิติดอะไรอ่ะ
ติดอะ ติดแอร์ เป็นคนติดแอ้ร์
ลงได เออชอบติดแอร์นะเรา
ร้อนมาก ดูเซ โอ้โหนี่มันปราสาทสองชั้น
เป็นไงอลังปะอลังปะล่ะ คนคิดคือพี่กันนะเนี่ย มืดตื้อๆแล้ววะ
แล้วนะต้องเป็นไม้ปะต้องเป็นไม้ตรงกลางไหม
ตรงไหนเหรอ
จะได้เหมือนกันปะ
นี่ปะ
เออน่ะเออ
แน่นอน
นี่แหละเสร็จพอแล้วไงต่อ
ต่อไปก็ทำหลังคา
โอเคเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์มแกะของเราแต่ยังไม่มีแกะนะครับแค่
เย่ตอนแรกว่าจะหาแกะแต่ว่าแบบแค่สร้างนี่ก็คือแบบ
ใช่มันนานมาก
นานมากแบบมันมันเพลินอะเพลินที่จะออกแบบ
ใช่เราแบบ สร้างกันมาประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ
เออ ไม่คิดว่าเราแกะมันจะหรูขนาดนี้
ใช่อาจจะเหลือแค่ยี่สิบคือแบบหันไปดูบ้านครับ
<laughs>
หันมาดูแล้วแกะครับ บ้านอยู่นี่ครับ
บ้านฮะ เราแกะนี่แบบโอ้โหอย่างกับโรงเรียนเด็กอนุบาลแล้ว
เออ
แล้วต้นไม้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยมายืนมอง
เออเขาอาจจะอยากอยู่ในเล้าแกะแห่งอัสคาบันของเรานะครับเพราะว่ามันดูแบบโคตรอลังการมากเลย
เราจะไม่รับ บอกเลยว่าเกิดเป็นแกะนี่เป็นบุญมากได้อยู่ในนี้
เออคือแบบยิ่งกว่าบ้านเราอีกอะ
<laughs> บ้านเรานี่
เดี๋ยวเราต้องขยายบ้านกันหน่อยแล้วแหละบ้านเรามันต้องแบบหรู
<laughs> ใช่คือบ้านนั้นไม่เป็นเหมือนกับกระท่อมที่อยู่ใน part แรกๆไง
ใช่เพราะว่าแบบเราสร้างแบบเพื่ออยู่รอดไปก่อนไงตอนนี้เราอยู่รอดแล้วเราก็จะพยายามมาสร้างอะไรให้มันหรูขึ้นเนาะโอเค
อืม ใช่ ใช่
ถ้าชอบก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันใน part หน้านะครับว่าโอ้โหเราจะหาแกะมากี่สีเราจะเลี้ยงกันแบบไหนเราจะเอาแกะสีไหนไว้ตรงไหนอะไรอย่างงี้ครับ
ใช่ ใช่ฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสด
บ๊ายบีาย